มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะทุกคนว่าขึ้น pattern ตัวแรกแล้วมันจะต้องสวยเลย รู้ไหมว่าเวลาที่ดีไซเนอร์เขาออกแบบมาแล้วเนี่ย แล้วส่งต่อให้ช่าง pattern ทำกว่าที่เขาจะทำมาจนได้ความแบบถูกต้องตรงใจกับดีไซเนอร์มันผ่านการแก้มาหลายรอบ รอบแรก เอ้ย อันนี้ยังไม่ถูกใจแขนยังไม่ดีอย่างตัวนี้เนี่ยแขนสั้นนิดเดียวเอง ใส่ออกมาแล้วเห็นแขนเยอะมาก ดูแขนอ้วนมากก็ต้องเพิ่มความยาว เฮ้ย ด้านหน้าเนี่ยมันดูมี volume มีพื้นที่เยอะเกินเก็บมันหน่อยอ่ะเก็บเก็บตรงคอตอนแรกมันดูปิดมากปิดไปหมดเลย ก็ต้องเปิดออกอ่ะปรับนู่นปรับนี่ปรับดีไซน์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันสวยค่ะ ดังนั้นอย่าคาดหวังว่าตัวแรกมันจะสวยเลย ไม่เป็นไรเนาะที่มันจะไม่สวยตั้งแต่แรก แต่ว่าเราปรับเราแก้จนกระทั่งมันสวยได้ ดังนั้นเสื้อผ้าที่คุณใส่อยู่ ที่เห็นว่ามันสวยๆ มันผ่านการทำงานมาเยอะนะคะ จงเห็นคุณค่าในเสื้อผ้าสินค้าแฟชั่น อย่าคิดว่ามันจะต้องซื้อแต่ของถูกๆยายผู้หญิงข้างในเนี่ยอย่าไปซื้อสนับสนุนแฟชั่นดีๆ เสื้อผ้าคนไทยหรือแบรนด์ที่เขาตั้งใจทำมานะคะ อยากฝากเอาไว้ให้คิดไป